จะออกจากสำนักของราชครู ลูกสาวของราชครูครับ
เดี๋ยวก่อนจ้ะพี่มังคยอ
พบกับ นางเอกเนตาทลีจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ
กันที่มา
เดี๋ยวก่อนสิจ้ะพี่
ว้าว กันที่มา
พี่มังคยอ น้องขอเวลา ฟังกันที่มาเผยใจ ก่อนที่ จะจากน้องไป ไม่ยามที่ไม่ เห็นหน้า กันที่มา น้องนี้ อยากบอกรักพี่มังคยอ หัวใจของพี่ น้องนี้จะขอ จึงหลบหน้า พ่อ มาหา รัก จากใจ ให้พอเนื้อเย็น เสมือนดังเป็น แก้วตา
น่ารักกับกันที่มา
พี่มังคยอ
เห็นน้องกันที่มา ขวาง หน้า เราอยู่ เจ้ามังคยอ ก็พอจะรู้ สังเกตดู ที่ท่า เรานี้กิน บนเรือน ไม่คิดถ่ายเปื้อน หลังคา
ขอบคุณด้านพลังหยุดติดตามกันด้วยนะคะ
มังคยอ เพื่อน มีเรื่องจะปรึกษา
มีเรื่องอะไร
พอดีว่าข้าชอบกันที่มากูชอบน้อง
ชอบเหรอ
เฮ้ย
ฝากบอก
เออไอ้มังกะเจ๊กหลู
อันนั้นไงหันหน้าก็ดู
วานไปบอกกันที่มาหน่อยสิว่าข้าชอบกันที่มาได้เปล่า
ได้ จัดให้
เออ
ไป ไปเลย
อ้าว
กันที่มา
จ๋าพี่มีอะไรจ๊ะ
ไอเบียร์มีเมียแล้ว
ว้ายเฮ้ยเด็กบ้า ผายนี่
อ้าว
กูให้ไปบอกว่ากูชอบเขา โอ้แม่งกักกักจริงๆนิสัยเหมือนพ่อ
พี่มังคยอจ๋า
ว่าไงกันทิมา
วันนี้พี่จะกลับบ้านแล้วเหรอจ๊ะใจคอพี่เนี่ยไม่คิดที่จะล่ำรากันที่มาบ้างเลยเหรอจ๊ะพี่
กันทิมา พี่มาได้มาเรียนวิชาเพลงดาบอยู่ที่สำนักดาบของท่านราชครูสิงหราตั้งแต่เด็กๆอยู่ที่นี่20 ปีจนวันนี้นะวันที่พี่เรียนจบพี่จะได้กลับบ้านพี่ก็ต้องดีใจเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่าโชคดีนะที่พี่มาเจอกันที่มาก่อนถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ
จ้ะ
ก็ไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอีก
พี่มังคยอจ๋าที่ฉันกันที่มามาขวางหน้าพี่ในวันนี้ฉันมีเรื่องในใจ ที่อยากจะบอกกับพี่มาตั้งนานแล้วแต่ว่าฉันก็ไม่กล้าที่จะบอกวันนี้ฉันก็เลยรวบรวมความกล้าตั้งใจว่ากันที่มาจะมาบอกกับพี่ ว่ากันที่มา
จะบอกอะไรเหรอกันที่มาบอกพี่มาได้เลยนะ
รักพี่มังคยอจ้า
ฮะ
พี่พอจะมีความรู้สึกดีๆให้กับกันที่มาบ้างไหมจ๊ะ
กันที่มา ก่อนอื่นพี่ต้องขอบคุณกันที่มานะที่กันที่มามีความรู้สึกดีๆมอบให้กับพี่มังคยอ
จ้ะ
แต่ว่าพี่อยากให้กันที่มา ลองคิดตามในสิ่งที่พี่พูด กันที่มาเป็นถึงลูกสาวของท่านราชครูสิงหรา การที่กันที่มามาบอกรักผู้ชายกลางโลกกลางทางแบบนี้ กันที่มาคิดว่า มันเหมาะสมแล้วใช่ไหม
แต่ว่าฉันรักพี่จริงๆนะจ๊ะพี่มังคยอ
พี่เข้าใจนะกันที่มา และถ้าหากว่าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่พี่ เขาเป็นคนที่เห็นแก่ได้ ความเสียหาย มันก็อาจจะเกิดขึ้นกับกันที่มาก็ได้
แต่ว่าฉันขอแค่คำตอบของพี่เองนะ
กันที่มา
พี่รักฉันได้ไหม
พี่